เล็กๆไม่เลียนนี่นา ไอ้ปื๊ดเบื่อหน้าครูใหญ่ จิกโกดีกว่า ไม่ช้าก็ปื๊ดกันใหญ่ มา กูจะโกนให้มึงสดชื่น นะคะ ไอ้ปื๊ดก่อกวนผู้ใหญ่ เป็นคนพูดจริงทำจริงค่ะนะคะ ไอ้ปื๊ดคำใหญ่ รู้กันทั้งซอย กูพูดจริงทำจริงใครสัตว์ที่กูไม่โกนเมื่อวานก็เพราะว่า แบตมัน จะหมดค่ะอีเหี้ย โอเคนะคะ ต่อไปไม่ต้องเรียกกูว่ายี่หวาเรียกกูว่าหลวงเจ๊ เพราะกูดูหน้าตัวเองแล้วเนี่ยอีดอก โอ้โหอีเหี้ยเหมือนไอ้ด้วงข้าวโพดน่ะ อีหนังหี ขอใส่แว่นตาประมาณ3 เดือนนะคะอีสัตว์ ทำร้ายร่างกันตลอดเลยทำร้ายจิตใจ ไม่อยากจะพูดมากพูดพร่ำทำเพลง และจำไว้นะคะว่ากูพูดจริงทำจริงนะคะไอ้เหี้ย เมื่อวานไม่ได้ชิ่งนะคะ ทรงไหนบอกมา ทรงไหนที่มันจะดีต่อใจพวกมึง ก็ต้องดีต่อใจโมฮอคเหรอ อยากได้ทรงลายบอก It is beauty ก็ It is beauty ค่ะอีสัตว์เจออีช้าง beauty เข้าไปอีดอก ยักหงายนะคะ เอาทรงอะไรดีล่ะ โมฮอคเหรอ แมนจูเหรอหรืออะไรยังไง มีจุกตรงกลางให้เป็นกุมารทองเป็นลูกกอก ดีต่อใจเนอะแต่ละคนเข้าใจเนอะเข้าใจทำเฮี้ยเข้าใจคิดเฮี้ย เข้าใจดีไซน์เฮี้ย อีดอก อ๋อเดี๋ยวกูก็ไปให้ช่างทำค่ะ กูให้พวกมึงเนี่ยดีต่อใจก่อนโอเคไหมคะแล้วเดี๋ยวกูจะไปทั้งหัวแหว่งๆนี่แหละค่ะเพราะอะไรเพราะกูเชิดอีดอก โอ้ย ไงล่ะ จ๋า แบรนด์อีฟใช่ไหมที่ได้เนี่ยฮะ มีความสุขแต่ละคนมีความสุขแต่ตรงกลางตรงกลาง พอยัง โกนหมด โกนหมดเอาไว้แต่ตรงกลางเหรอข้างๆไม่ต้องเหรอ แต่กูขออย่างนะกูขอไม่ถอดแว่นนะ ให้กูใส่ปิดคิ้วไว้ได้ไหม อันนี้กูขอ ค้างคือชื่อแซนกับโน้ตดังๆด้วยดอก จ๋า นี่พี่มึงนะ โอ้ยแซน พวกขาแซน โอ้ยจิกเอามือจิกหัวเมียแรงๆ จิกแรงๆค่ะโน้ตโอ้ยอีดอก อย่าให้ถึงคิวกูนะ โอ้ย เอาตรงกลาง โอ้ยอีดอก มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ สวย ไม่เอาแว่นไม่ถอดดิ อย่าให้ถอดแว่นเลย โอเคแล้วได้ปะเนี่ยจะไปร้านแล้วนะ คือเราเข้าใจคนที่แบบว่าจ่ายตังค์ไงเข้าใจปะ เขาก็อยากจะเห็นอะไรอับปีอับปีขนาดนี้แหละเขาลงทุนจ่ายตังค์มาแล้วนี่ อ๋อไม่ต้องสั้นมากหรอกเจ๊ขอบคุณค่ะที่เพิ่งบอก ไม่บอกตอนแรกค่ะ ไม่ให้กูไถไปก่อนล่ะไม่ให้กูเกรียน ดอก ถอดแว่นเห็นแก่ลูกเพจอีก <laughs> นานๆจะได้ทับถม แต่ละคนมีความ กูเหมือนคนบาปภูมิพิรามเลยว่ะอีดอก ตอนที่โดนสกรรมในป่าข้าวโพด มันต้องมีเลี้ยงส่ง อุ้ยดอกทองอีดีเจเฟิร์นนี่เฟิร์นแหมมีการบอกว่าเอาทรงกะทิ เออ ดูอีดอกนางจังสรรหาทำกับกูเนอะอีสัตว์แต่ละคน เอาทรงกะทิไปอีก <laughs> แล้วมึงดูสภาพกูไปแจกของอีดอก โอ้ย ถอดแว่นเฮียเลยล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะได้รู้ไว้นะคะว่าคนนครเขาเป็นคนจริงนะคะเขากล้าพูดกล้าทำนะคะ อีสาน แล้วไม่ได้ไปแอบทำด้วยนะคะที่จริงจะไปแบบว่าแอบตัดมาสวยๆจากร้านก็ได้ค่ะ แต่เรารู้ว่าคุณต้องการอะไรค่ะ ขดอุเย็ดเข้ คนดีๆเขาไม่ค่อยมีกันหรอกอยู่ในเพจกูน่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าพลาดเลยกู เปลี่ยนเพลงดีกว่าไม่มันเลยอ่ะ อีดอก เพลงอะไรก็ไม่รู้ ไป ไปไม่ไป ไปไหมไปไหม ไหมครับ ไหมครับ มา เดี๋ยวให้ลูก โกนผมไฟให้ มา กูมีช่างส่วนตัวอยู่แล้ว เอาไฟจุดที่หน้ามึงได้ไอ้เหี้ย ลูกอยู่อย่าให้ด่าไม่ดี ไม่ดีต่อใจ ไม่เอาแบบว่าตรงกลางเนี่ยให้เป็นแบบว่าตรงกลางนี่ให้มันเลี่ยนไปหมดได้ปะ
ได้
แล้วก็ข้างๆเอาไว้ แบบฮาราจูกุทรงฮาราจูกุ
มา
มา
ตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อน
เอาเลยลูก อย่าเป่าอย่าเป่า ทรงฮาราจูกุนะ
ข้างหูนี่
เฮ้ย ปัดคงมาข้างล่างมา เดี๋ยวมันโดนไอ้นั่น ลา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 ที่เกาะสมุยมันมีอะไร เอาตรงกลางลูกเอาตรงกลาง เจ้าของตังที่ประมูลได้ก็บอกเอาตรงกลางลูกเอาตรงกลาง หน้าด้าน หน้าด้านมาสั่ง
รู้สัน
ไม่มีคนดีๆที่ไหนก็หรอกที่เห็น พี่มานั่งโกนผมแล้วจะมีความสุข เอาไปเลยลูกเอาไว้แค่หูอย่างเดียวพอ เป็นตรงฮาราจูกุแล้วยัง
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ยังไกลไหม
ใกล้แล้วเหรอใกล้ยัง
เฮ้ย ตัดไงอ่ะ
พอเท่ไหม เท่เปล่า
โอ้เช้ามานึกว่าซอมบี้นะเนี่ยไม่มีผม
เท่ไหมเหรอไอ้
ครับครับ
กำลังใจอยู่ตรงไหนเหรอลูก พ่อเท่ไหมครับ
ครับ
ใครที่สุดใครที่หนึ่ง
พ่อ
ใครที่หนึ่ง
พ่อ พ่ออย่าให้พูดมากนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะกระจี้
ไป มันมีดีอะไรที่บ้านผมเย้
มาว่าปัดขึ้นบนดีกว่ากว่ามันจะได้นะ
ฮะ มันจะเป็นฮาราจูกุเหรอ โอ้ยอย่าเดี๋ยวโอ้ยอย่าดันมากเลยลูก เดี๋ยวไปร้านแล้ว เอาให้มันเป็นเด็กฮิปฮอปนะ หนังหัวเอาไว้ลูกหนังหัวเอาไว้ครับ มีตาหินยาย กูตะลวนนางก่อนเดี๋ยวนางต้องบง โอ้ไฮ
โอ้มันมือสั่นนะพ่อ
อ่ะปิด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 
โอ้ย โอ้ยอย่า
เอา ลุงพาไปแลโดรา ได้แล้วมั้งลูก โอเคยัง โอ้ยลูกพอแล้วครับพอแล้วครับ
แป๊บนึง
โอ้ยังจะเอาอีกเหรอ ไม่พอแล้วมึงลูก
ยังไม่มันเลยพ่อ
ยังไม่มันอีกเหรอ
ใช่
มันแล้วมึง
ยัง ไม่อร่อยที่
ไม่หนุกไหมอะ พอแล้วลูก ลูกครับพอแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
พอแล้ว
ที่เหลือพ่อจัดการเองได้ไหม มันจะกระจีอะ
โอเคยัง ลงจากหลังพ่อเลย
เอาพ่อ
โอเค
จานพ่อตัดเองนะ
ปิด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 เพลงนี้เอ้ยปิดเสียงนี้หน่อย อย่าเถียงช่างเหรอ อย่าเถียงช่างอีกเหรอ มันพอแล้วมั้ง กูอยู่เหมือนกับว่าคนเป็นโรคไอเนี่ยมึงเข้าใจปะภาษาบ้านกูก็เรียกว่าไข้หัวโถน ภาษากรุงเทพก็เหมือนกับว่าจับไข้หัวโกนมึงเข้าใจไหมมันเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมอีสัตว์แต่มันแยกไม่ออกนะระหว่างไข้หัวถอนกับโรคชนะตุ อีดอกเพราะว่ามันก็เป็นหย่อมเป็นหย่อมเหมือนกัน ดอกตัดตรงนี้แล้วกูรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมาจาก ฮาราจูกุหรือเปล่าเรามาจากสมัยเอโดะหรือเปล่า เนาะ พอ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 เอ๊ะพอพอพอ พอตอนนี้ไม่ต้องตัดแล้วเหรอ มึงมันร้ายที่สุดนะถ้าเกิดไม่ให้พอตอนเนี้ย ไปแล้ว สะใจยังพอแล้วเนาะ เหลืออีก ขอกวนตีนกวนตีนหน่อยกวนตีน โหอย่ามาถอดแว่นเลย ผมรัก อ่ะ กูจะไปแล้วแคปไว้ซะ กูจะไปแล้วแคปเลย เร็วๆจะได้อยากได้ท่าไหนบอกมา เจ้าท่าไหน กูไม่ให้ดูกูหรอก ไอ้เหี้ย ไปแล้วนะคะยูโซ่ ไม่เป็นไรกูมีวิกหลายอันกูไม่แคร์กับ I don't care I have wig and I have นี่เลยจ้ะ อีดีเจเฟิร์นเป็นอะไรมึงเที่ยวส่งลิงก์ส่งอะไร YouTube มาให้อีดอก กูจับเย็ดหีฉีกเลยอีนี่นี่ มาเยอะ กูเป็นคนที่ไม่เครียดกับอะไรเข้าใจไหมคะ user กูมองโลกไปข้างนอกมันมีแต่สีฟ้ากับสีชมพู โลกนี้มันช่างแสนโสภา ท้องฟ้าเวลาที่มีผีตากผ้าอ้อมมันก็ยังโสภี โอ้ย ก่อนไปก็ขอร้องเพลงสักหนึ่งเพลงก่อนอย่าอีสัตว์หาเพลงก่อนหาเพลงก่อน เอาไอ้เหี้ย แล้วกูก็มองไม่เห็นด้วยซะด้วยเลย เออ ทำไม เป็ด จ้า นั่นไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ คือเสียงคนปวดอุลา จึงร้องควรมา ลืมเสียงพี่เป้าต้องแหบ ไก่จ้า ก็เพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าใครมีแฟนใหม่ คงร่ำรวยคนใหญ่ ไปแล้วนะโยม อาตมาก็จะขอลาไปก่อนนะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พอดีอาตมามี ต้องไปทำภารกิจ โอเคเนาะ เราจะให้ดูกันแค่ทีละครึ่งหน้านะโยม นะคะ ยังไงก็จำที่อาตมาบอกด้วยคนเรานะมีอะไรต้องมีสตินะ อย่าโกรธไม่ว่าเวลาใครว่าอะไรเราก็อย่าโกรธ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ตนเป็นที่พึ่งแข่งตนนะโยม หัดมองโลกในแง่ดี เฮียจ๋านี่ก็กวนส้นตีนที่หายเลยอีดอก เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวอาตมาจะให้พวกโยม เจริญภาวนา อันนี้เราไม่ได้เอาพระมาแบบว่ามาพูดไม่ดีนะอันนี้เราขำๆโอเคไหมได้ไหม หรือว่าถ้าไม่ให้เล่นก็ไม่เล่นอ่ะยังไงคะ เร็วๆ เดี๋ยวจะมาโลกสวยใส่กูไง อุ้ยสาธุหลวงเจ๊หลวงเจ๊ไปอีกดอก อย่าเอามือออกเลยโยมมันไม่ดีต่อใจ ปกติอันตร ก็อยากจะได้หมดอ่ะถ้าพวกมึงสดชื่นเนาะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้พวกโยม พยายามนะสำหรับคนไหนนะ ที่กำลังจะโกรธ ที่โกรธคนอื่น แล้วกำลังจะขาดสติ ให้หายใจนะโยม หายใจเข้าหลอกพูด หายใจออกบอกโท พยายามเพ่งมองให้มีดวงแก้วอยู่ตรงกลางหน้าผาก เพ่งมองดวงแก้วนั้น ดูให้มันใส จิตเราต้องระลึกได้คุณ ไปก่อนไปก่อน ไปแล้ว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  นะ อุ้ยอีนี่ตามมาเตือกกูตั้งแต่ในกลุ่มจนถึงนี่อีดอกก็เป็นหลวงเจ๊ไงคะ เข้าใจไหมคะ มีแอ็กเซสซอรี่ได้ อีดอก อุ้ยที่มึงเป็นคางคกมึงยังเล่นไอ้นี่ได้เลย อีนี่สารแหน่มากค่ะ อีดอก เฮ้ย ใส่ไปวะใส่ไปเหรอ อีดอกไปแล้วนะคะ แบบแรกอีสัตว์เมื่อคืนเว้ยกูเห็นตัวเองปุ๊บไอ้หน้าหีกูนึกว่าอะไรล่ะกูว่าไอ้เหี้ยกูที่มันอยู่เหมือนกาเหว่าที่บางเพลงน่ะ ไหมครับ
ครับ
เอาไอ้นั่นไหมป้อหน่อย
ฮะ
หูหูหู หู เอาหูมา จ้า หลวงเจ๊ไปอีก เดี๋ยวก็อุ้ยเย็ดแค่ ลูกใส่ให้พ่อด้วยดิ ไม่
ค่ะ
ไปสักทีทีทำไมล่ะอีตัด กูนั่งอยู่ในที่ของกูนี่อีเหี้ย ได้หิมุ้ย ลูกอยู่ ลืมไปเลย
มันจักรจี้ไหมก็เลยไม่ตัดได้ปวดโตไม่บอกบ้าจี้
เลิศเนาะ กาเหว่าที่วางเพลงไปอีกมีความสะพรึง ต่อไปเนี่ยกูจะแต่งหน้าสวยกว่าเดิมแต่กูก็พูดเลย เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องแบบว่าไอเอานู่นมาลบไอ้ตรงนี้เอ่ยอันนู้นอันนี้เอ่ยชะนีก็เตรียมตัวจองโลงนะจ๊ะวัดโลงรอไว้เลยอีดอก โอเคไหม เออ วัดโลงรอกันไว้เลยค่ะไอ้ควายเวลาพอกูแต่งหญิงปุ๊บไอ้สัตว์พวกมึงจะแบบได้ไม่ต้องลำบากจองโลงไง ถูกไหมล่ะเราตัดโลงไว้สำเร็จอีดอกทองก็ดูด้วยอะไรด้วยส่วนชะนีคนไหนนะคะที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เกินก็ต้องสั่งตัดโลงดอกเพราะว่าโลงธรรมดาใส่เข้าไปนอนเข้าไปก็นอนไม่ได้ นะคะอีดอกแค่2 วันอีสัตว์น้ำมันก็เบียมปุ่งออกมาอุ้ยอีดอกโลงแตกเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะคะจากการที่ โอ้ยอีดอก หน้าละล้านของกูจะเลงได้เต็มที่เลยเหรอ กล้านึกว่ากอลัมอีดอกพักก่อนค่ะพักกอลัมค่ะ สัตว์ เดี๋ยวหนวดกูในอีดอกทองไม่กี่วันมันก็ขึ้นมันเข้าใจปะ เพราะเป็นคนสวยไม่ใช่เป็นคนป่วย อีดอกคนป่วยจองเตียงคนสวยทำอะไรก็ได้ถูกปะล่ะอีสัตว์อ่ะอีดอกชะนีบางคนที่มั่นๆนะไปอ่ะน้องไอ้จ๋าเนี่ยไอ้ดวงใจเนี่ย ถามสิมิดแม็กซิมกล้าโกนหัวอย่างกูปะ กล้าปะมึงกล้าปะ ฮะอย่ามั่นอย่าคิดว่าตัวเองหน้าหวานถ้าเกิดว่าไม่กล้าเนี่ยแสดงว่าหน้าไม่หวานพอเข้าใจปะอีเม็ด อย่าเยอะ ดอกบอกไว้เลยนะจุดนี้สัตว์อ้ำชม ใหม่ดาวิกา กล้าปะตรงเนี้ยตายปะอีดอก ถ้าเกิดว่าหน้าไม่หวานจริงเนี่ยอีสัตว์ ตัดไปก็ตายอีดอกไม่มีใครกล้าตัดถ้าเกิดว่าไม่หวานอีสัตว์แต่ทำไมกูกล้าหน้ากูหวานเวอร์อีดอกตัดตรงนี้กูไม่ตายกูยังมีความหวานความละมุนความอะไรเหลืออยู่แบบว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าใจปะ ทำไมอ่ะ อย่าท้ากูไม่กล้าพูดเลยก็ตัดไปก็ตายน่ะถูกไหมล่ะโอ้ยดอกนี่พอตัดปุ๊บมีงานเข้าเนี่ยอีดอกเดี๋ยวต้องไปไอ เดินแบบที่ไอ้นู่นอีกอีดอกที่อะไรนะ กรุงปราก ไปเดินตีคู่กับนางแบบผิวสีรอบเนี้ย อีหัวโล้นๆน่ะแล้วมีขี้กากอยู่ข้างหลังน่ะ ก็ดูด้วยเดี๋ยวต้องทำน้ำหนักลงอีก2 กิโล นะคะ หน้าหวานไงเขาชอบเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าชอบนางแบบเอเชียแต่หน้าหวาน แล้วก็ยิ่งไม่มีผมอย่างนี้นะอีดอกโอ้ยเลิศมันจะเป็นลุคแบบเท่ๆไง เห็นไหม ได้นะ ได้นะ อีดอก เฮ้ย ถึงว่านะเว้ย พูดก็พูดบุญบาปอันนี้ไม่ได้เมาส์กันนะพวกมึงอย่าเอาไปพูดต่อ เจี๊ยบโสภิต สวยไหมสวยเนาะนางตัดผมสั้นนางก็สวย นางโกนหัวสิถ้าเกิดนางสวยจริงน่ะ นางไม่กล้า ใครที่กล้ากู เพราะกูอะไรคะ อีนี่คิดจะแคปกูแล้ว คิดจะจังไรใส่กูแล้ว ต้องทำปากเชิดไหมทำปากเชิดๆหน่อยเนาะ เลิศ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 สวยอีสัตว์ คนบ้ากล้าตัดอีดอกทำไมวะ ทำไมต้องคนบ้ากล้าตัดอีสัตว์ มึงดูด้วยอีดอก ค่าหนวดค่าอะไรกูตั้งเท่าไหร่150,000สวยไหม อีดอก มึงลองให้ชมพู่โกนหัวสิให้อ้ำโกนหัวนี่ อ๋ออีดอก ดูดิค่ะต้องเป็นคนสวยจริงเท่านั้น ความรู้สึกของกูเมื่อวานกูเหมือนอะไรมึงรู้ไหมเกอิชา กูกล้าพูดเลยดอกทองกูคือโสเภณีชั้นสูงเมื่อวานกูนั่งอยู่ให้คนประมูลอีดอก มีแต่คนอยากได้ร่างกูมันก็จะปะล่ะ อีดอก เมื่อวานกูปริ่มมากกูปริ่มผีพวกมึงแบบว่า บางคนก็มาดราม่าใส่กูแบบว่าบอกว่าอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าทำเลยอย่าอะไรไอ้ดอกทองโอ้ยไม่ต้องคิดถึงใจกูเลยค่ะ กูเนี่ยนั่งปริ่มไอ้ดอกทองกูเป็นเกอิชาอีสัตว์ กูมีราคาไอ้ดอกผู้ชายก็มาแย่งประมูลกูเพราะกูสวย แต่ขนาดตอนเนี้ยกูไม่มีผมนะ ผมก็ไม่มีหนวดไม่มีคิ้วไม่มี แต่กูก็ยังสวยเพราะอะไรวะ เพราะกูบอกตัวเองว่ากูสวย กูสวยและกูสวย จบนะ กูสวย จำไว้